ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาทำกางเกง levi เป็นขาม้าครับไอ้จริงมันเป็นขาม้าอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ขาม้า เพราะอะไรไปดูกันครับ ก็คือโจทย์ลูกค้าต้องการกางเกงขาม้าครับ แต่ลูกค้าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ตัดความยาวออก กางเกงปลายขามันความยาวประมาณสัก 42-43 ได้นะฮะแล้วก็ลูกค้าบอกทำยังไงให้มันเป็นขาม้า พอตัดขาปุ๊บมันจะกลายเป็นไม่ม้าแล้วเพราะคือปลายขาให้บานมันหายไปอ่ะ ช่างหนึ่งก็เลยแนะนำลูกค้าว่าในเมื่อเราตัดปลายขาออกเราก็เอาผ้าส่วนที่เหลือนั่นนะมาดามปลายขาให้มันได้สัดส่วนที่เราต้องการก็คือลูกค้าอยากได้ประมาณ9นิ้วครึ่งเนาะแล้วก็ตรงช่วงหัวเข่าอยู่ราวๆ8นิ้ว8นิ้วครึ่ง มันก็คือบาม้าไม่เยอะนะแต่ว่าคือมันเวลาไปใส่กับรองเท้าแล้วมันจะคุมพอดีพอดีลูกค้าเป็นนักดนตรีครับต้องการกางเกงสไตล์ขาม้าแต่ตัดความยาวออกไปค่อนข้างเยอะม้ามันหายไปช่างหนึ่งก็เลยเสริมผ้านะครับโดยใช้ปลายผ้าอย่างที่เห็นนะครับปลายผ้าของกางเกงตัวนี้แหละ ออกไปดามด้านในขานะครับแล้วก็ ตัดต่อปลายขาอย่างที่เห็นนะครับตะเข็บแจ่มๆนะครับ และมีการซ่อมตรงปลายขาช่างหนึ่งก็ซ่อมให้เสร็จก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับมีการขยับขยายอะไรซิกแซกอะไรได้ก็ทำให้มันลงตัวมากที่สุดครับ เสร็จแล้วหล่อแน่ แล้วก็มีงานขึ้นมาอีกก็มีการเก็บเอวด้วยนะมีตัวนึงเก็บเอวด้วยแต่ว่าลูกค้าบอกเก็บเอวธรรมดาก็พอเผื่ออ้วนเผื่อผอมอะไรประมาณนี้ช่างหนึ่งมีเก็บเอวอยู่2อย่างนะเก็บเอวธรรมดากับเก็บเอวแบบอย่างดีก็คือรื้อนะครับรื้อขอบเอวออกเลยแต่แบบไม่รื้อก็ได้นะครับไม่รื้อก็คือเก็บไว้หลังหูนั่นเองครับนั่นคือสไตล์งานของช่างหนึ่งสังเกตว่าช่างหนึ่งจะล้มตะเข็บให้นะ เพื่อความสมบูรณ์ของงานนะครับล้มตะเข็บออกเพราะช่างหนึ่งขยายด้านในใช่ไหม ขาในอ่ะ แล้วก็ช่างหนึ่งก็จะล้มตะเข็บเนี่ย เป็นเนื้อผ้าของเกงตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นงานออกมาค่อนข้างครับเกิดไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่ามีการ ทำสไลด์แล้วก็ เป็นขาม้าเนาะ แจ่มหล่อไปเลยครับ ลูกค้าจากทั่วประเทศไทยนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ 081-3977955 ครับเบอร์โทรช่างหนึ่งแอดไลน์ได้เบอร์โทรช่างหนึ่ง นะครับเพิ่มไปในมือถือของคุณลูกค้าเสร็จก็ไลน์ก็จะได้ขึ้นสอบถามเข้ามาได้นะครับ เนี่ยตัดต่อแจ่มๆเลยเนี่ยม้าเริ่มม้าแล้วครับนี่2ตัวนะครับเนี่ยงาน2ตัวลูกค้าใส่หล่อแจ่มใส่กับรองเท้ามันก็โอเค ตัวนี้อาจจะ หัวเข่ามันอาจจะใหญ่กว่านี้เดียวก็คือมันมีการสไลด์แต่เวลาไปใส่ปุ๊บมันจะออกม้าแน่นอนอีกตัวหนึ่งหัวเข่าจะเล็กกว่านะครับ พอหัวเข่าเล็กปลายขาบานปุ๊บมันจะกลายเป็นม้าทันทีไม่ใช่กระดิ่งนะครับกระดิ่งต้องใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลย ถ้ากระดิ่งก็ทำสไตล์เดียวกันนะกระดิ่งต้องดามผ้าสองด้านเนาะแต่นี่เป็นม้าดามด้านเดียวก็พอสังเกตว่าเห็นไหมมันจะมีความเป็นม้าอยู่ ก็ส่งงานเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้ใจช่างหนึ่งแล้วก็ไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาใช้บริการครับยินดีต้อนรับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยเลยครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งว่ารีวิวหน้าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ